ดรชาลอทีวี ภูมิใจเสนอ
ดังเดิมคือเรื่องของการประมวลเรื่องเพื่อขอพนักงานอัยการ นะครับหลังจากที่ กระบวน process ที่ผมเล่ามาช่วงแรกก็คือว่าเมื่อมีได้รับหมายจาก จากศาล จากศาลปกครอง ส่งหมายมานะครับส่งหมายให้หน่วยงานหรือ ผู้บังคับบัญชา นะครับให้ ทำคำให้การชี้แจง ตามหมายนะครับสามสิบวัน นะครับเมื่อเมื่อหน่วยเนี่ยได้รับเรื่องแล้ว หน่วยจะต้องดำเนินการอย่างไร อพอดีคุณป้าโสมาทำความสะอาด ใกล้เสร็จแล้ว
ค่ะกำลังกลับ
กำลังกลับอยู่ นะครับ เมื่อหน่วย นะครับได้รับหมายจากศาลปกครองแล้วหน่วยจะต้องประมวลเรื่องอย่างเช่นถ้าบอกผู้บัญชาการผู้บัญชาการภาค นะครับถูกฟ้องคดีปกครองเนี่ย นิติกรดีก็ต้องประมวลเรื่องไปยัง ต้นเรื่องหรือต้นความเนี่ย ว่าเรื่องนั้นเกิดขึ้นที่หน่วยใด ถ้าเกิดขึ้นที่ ผมเอาเป็น ไงดีอะเอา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  จังหวัดแล้วกัน สมมติว่าสภ.เมืองสจังหวัดภาคใดจังหวัดใดเนี่ย เป็นผู้ที่เรียกต้นความ ต้นความก็ ก็ประมวลเรื่องไปว่าอ้าวให้ชี้แจงข้อเท็จจริงมาพอชี้แจงเสร็จแล้ว นะครับ พอมันจะครบสามสิบวันคือถ้าหมายของศาลเนี่ยจะแจ้งกำหนดระยะเวลาว่าทั้งนี้ให้ชี้แจงข้อเท็จจริง ทำคำฟ้องพร้อมพยานหลักฐานภายในสามสิบวันนับแต่รับหมาย ดังนั้นเนี่ยเมื่อเมื่อใกล้สามสิบวันแล้วนี่ท่านยังไม่ได้ข้อเท็จจริงจากหน่วยมา ท่านต้องทำขยาย ทำหนังสือถึงศาลตุลาการศาลปกครอง นะครับเพื่อขอขยายระยะเวลา ยื่นคำให้การออกไปอีกสามสิบวัน ขยายไปโดยให้ผู้ถูกฟ้องคดีใครครับผู้บังคับบัญชา ลงนาม และถามว่ารองรองผู้บัญชาการหรือรองผู้บังคับการเนี่ยสามารถที่จะลงนามแทนได้ไหม ในกรณีเรื่องขอขยายนะครับ ก็สามารถที่จะดำเนินการได้นะครับว่าด้วยเรื่องของการปรทปฏิบัติราชการแทนก็สามารถดำเนินการ ลง รายนาม นะครับในคำขอขยายต่อศาลได้ อันนี้เป็นโปรเซสไป ขยายจนกว่าคุณจะส่งเรื่องให้กับอัยการเข้า <laughs> ใจไหม ขยายถ้าเออ คือมันในบางเคสนะคดีถ้าเป็นคดีพวกก่อสร้างคดีสัญญาทางปกครองเนี่ย เอ่อกว่าจะรวบรวมพยานหลักฐานได้นะครับชี้แจงข้อเท็จจริงจากหน่วยได้เนี่ยอย่างน้อย สามสี่ เดือนนะครับบางเคสนี่นะครับเป็นปีก็เออเป็นไม่ถึงปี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 หายาก ประมาณ ห้าหก เดือน ดังนั้น ก็ต้องขยายไปเรื่อยๆครบเดือนขยายไปครบเดือนขยายไป จนกว่าศาล จะกำหนดวันที่สุดเฮ้ยกูแม่ขยายแล้วนะมันเต็มกลืนแล้ว นะแต่เนี้ย ต้องร้อนรนแล้ว เมื่อเราได้ข้อเท็จจริงจากหน่วยเรียบร้อยแล้วมากองอยู่ที่หน้านิติกรแล้ว นิติกรก็ต้องประมวลเรื่อง นะครับเพื่อ จะขออัยการหรือไม่หรือจะไม่ขอก็แล้วแต่ ถ้าเป็นเรื่องของคดีละเมิดคดีสัญญาทางปกครอง นะครับส่วนใหญ่แล้วนี่นะถ้าเป็นตัวเงินเนี่ย จะ ใช้อัยการ นะครับทำหนังสือถึงอัยการเพื่อมอบหมาย ขอความร่วมมือนะครับจัดพนักงานอัยการเพื่อดำเนินคดีปกครองแทนหน่วย นะครับ แต่ถ้าเป็นกรณีบริหารงานบุคคล นะครับการแต่งตั้งโยกย้ายทั้งหลายเนี่ย หน่วยงานเองสามารถที่จะใช้นิติกรก็ได้ นะครับถ้านิติกรนั้นมีความสามารถมีความรู้ความสามารถหน่วยงานก็สามารถใช้นิติกรได้นะครับ ระเบียบเปิดช่องให้นะฮะ แม้กระทั่งคดีสัญญาทางปกครองที่ถ้าคาดว่าหน่วยเนี่ยสามารถทำได้อยู่แล้ว นิติกรในหน่วยเนี่ยมีความสามารถเพียงพอจบเนจบเอกจบโทเนี่ย นิติศาสตร์และก็สามารถที่จะร่างฟ้องแก้ต่างได้ก็สามารถทำการได้ นะครับไม่จำเป็นต้องขอความร่วมมือกับอัยการเช่นเดียวกันยกเว้นจำนวนเงินที่สูงสูงไปและก็ระเบียบภายในกำหนดว่า จะต้องขอความร่วมมือกับ พนักงานอัยการเพื่อดำเนินคดีปกครองแทนอ่ะตรงนี้ เราต้องประมวลเรื่องนะ โอเค <laughs> เข้าใจกันนะอย่ามาตีกินตีลักไก่ <laughs> ช่วงนี้ลักไก่ไม่ได้นะลักไก่แล้ว เดี๋ยวเชื้อโควิดตาม นะครับ อ่ะ เมื่อเราประมวลเรื่องเสร็จแล้วนะครับให้ผู้บังคับบัญชาลงนามแล้วการประมวลเรื่องนะครับก็ต้องมีหนังสือ นะครับขอความร่วมมือ ขอความร่วมมือด้วยแล้วก็ หนังสือมอบอำนาจไปด้วยนะครับหนังสือมอบอำนาจฉบับหนึ่งด้วยลงนามเรียบร้อย นะครับ โอเคไม่มีปัญหาในทางปฏิบัติ ขอไป แต่การจัดส่งสำนวนให้อัยการนะครับตามระเบียบบอกว่าไม่น้อยกว่าสิบวันนะ ในคดีเรื่องของการบริหารงานบุคคลทั้งหลายเนี่ยจะส่ง หนังสือขอความร่วมมือไปยังพนักงานอัยการเนี่ยอย่างน้อยสิบวัน ห้ามนะอย่างน้อยสิบวันที่จะครบแต่ท่านจะต้องมีหนังสือขอขยายต่อศาลให้กับอัยการด้วย เพราะหนังสือเดินทางไปอาจจะไม่ทันเนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องของการขาดอายุความระหว่าง การขอความร่วมมือได้ส่วนแล้วส่วนใหญ่แล้วเนี่ยแนวทางปฏิบัติของนิติกรก็คือว่า เมื่อคุณขอความร่วมมือไปยังพนักงานอัยการ คุณจะต้องขยายให้อัยการหนึ่งครั้งด้วย นะเพื่ออัยการก็จะมีอัยการก็จะมีไทม์ไลน์อยู่แล้วบอกว่าอ้าว ทางด้านหน่วยนั้นขออนุญาตหรือว่าขอขยายให้เรียบร้อยแล้วเขาก็จะดำเนิน การเข้าไป สวัสดีครับท่าน นุวา มัสเลน มัสเลนใช่ไหมฮะทักทายด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม นะ ปัญหาก็คือว่าถ้าเป็น เรื่องของการบริหารงานบุคคล คำสั่งทางปกครอง อะไรเนี้ย สิบวันก่อนที่จะ ครบกำหนดยื่นคำให้การหรือหมดระยะเวลานะ ต้องขยายให้อัยการ แต่ถ้าเป็นสัญญาทางปกครองเนี่ยอย่างน้อยหกเดือน โอเคไหมที่จะหมดอายุความ นะครับถ้าสัญญาทางปกครองเนี่ยมันห้าปีใช่ไหมห้าปีเนี่ยหมดอายุความเนี่ย เวลาคุณจะขอความร่วมมือกับพนักงานอัยการเนี่ยนิติกรเอง จะต้องตระหนักให้ดีว่า อย่างน้อยหกเดือน จะต้องมีหนังสือขอความร่วมมือไปยังพนักงานอัยการ แต่ถ้ามันเลยหกเดือนทำยังไงล่ะอันนี้กำลังภายใน <laughs> อันนี้กำลังภายใน ให้ผู้บังคับบัญชาเนี่ยใช้กำลังภายใน ไปพบพนักงานอัยการได้นะครับเพื่อขอความร่วมมือ ประเภทที่เหลือสองเดือนจะหมดอายุความเนี่ยโอ้โห ท่านเลย นะ ต้องอย่างนี้เลยครับความเป็นคำตายเนี่ยมันอยู่กับแขวนไว้กับเส้นด้ายจริงๆมันมีเคสหนึ่งเคสคือเคสของสพฐ นะครับที่มัน ส่งเรื่องให้กับทางด้านของคอพกลุ่มงานคดีปกครองเนี่ยฟ้องคดีปกครอง ปรากฏว่า มันเลยมาสองปี อายุความสัญญาทางปกครองห้าปี ท่านเล่นไปดองเรื่องไว้ นะฮะ จนเลยสองจนเจ็ดปีนะครับปีที่เจ็ดเนี่ย ข้าส่งเรื่องให้กับทางด้านของกลุ่มงานคดีปกครองให้ผมเนี่ยเป็นนิติกรเนี่ย มาร่างฟ้องเอ่อมาขอความร่วมมือกับพนักงานอัยการเพื่อฟ้องคดีปกครอง ไอ้ผมก็ เปิดตำราดูสัญญานะครับตั้งแต่เริ่มต้นเลยสัญญามันเป็นยังไงไล่ดูพับพับเอาเฮ้ย นะมันเกินไปแล้วมันเกินไปแล้วสองปีแล้วเนี่ยจะทำยังไงล่ะ เออ แต่ทีเนี้ย ทางออกก็มีให้อยู่นะมีทางออกอยู่ ก็เลือกที่จะไปฟ้องคดีแพ่ง เพราะคดีแพ่งเนี่ยคือสัญญา สัญญาสัมปทานสัญญาก่อสร้าง สัญญาอะไรก่อสร้างเนี่ย พื้นฐานเดิมนี่มาจากประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ ว่าด้วยเรื่องสัญญาจ้างทำของโอเคนะเข้าใจกันนะถ้านักกฎหมายก็ก็จะเข้าใจกัน สัญญาจ้างทำของมันมีกำหนดระยะเวลาของมันนะครับถ้าเป็นเรื่องของ การพบข้อ ชำรุดบกพร่อง นะครับในสัญญา นะครับทำแล้วก็ปรากฏว่าเมื่อมอบงานแล้วนี่มีความชำรุดบกพร่องเนี่ย สองปี นะครับอายุความในการเรียกค่าเสียหาย ในการชำรุดบกพร่องนั้นสองปีก็ต้องสามารถดำเนินการ นะครับเรียกค่าเสียหายไป แต่ทีเนี้ย เคสนี้เนี่ยฮะผมก็พยายาม เบี่ยงดีกว่า <laughs> ถ้าไปศาลปกครองนี่ยังไงก็ แพ้ นะครับเรื่องของอายุความ ก็บิดไปที่ศาลทางศาลแพ่ง ไปศาลแพ่งได้ไหม อันนี้น่าคิดมากไปศาลแพ่งเนี่ยผมก็ จริงๆเนี่ยศาลแพ่งเนี่ยมันมีแนวคำพิพากษาฎีกาเนี่ยเขียนไว้ว่า ในกรณีที่ สัญญาจ้างทำของเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นการฟ้องเรื่องของผิดสัญญา ผิดสัญญานะ อายุความมันสิบปี โอเคไหมเข้าใจนะนิติกร สัญญาจ้างทำของ ถ้าผิดสัญญาทั่วไป เราไม่ได้เรียกเรื่องของค่าเสียหายจากความชำรุดบกพร่องนะครับ เราเรียก ผิดสัญญา ของบังคับเรื่องของผิดสัญญา แนวคำพิพากษาศาลฎีกา บอกว่าถ้าเป็นอายุความในการฟ้องเรียกค่าเสียหาย เรื่องการผิดสัญญา เมื่อไม่มีกฎหมายบังคับไว้กฎหมายเขียนตาม หมวดว่าด้วยเรื่องของ สัญญาจ้างทำของ ก็ให้ไปใช้อายุความสิบปีอ้าวล่ะ รอดตายเป็นควายขวิด ห้าสิบล้านบาทเชียวนะครับ <laughs> ถ้าฟ้องไม่ได้นะครับห้าสิบล้านบาทนี่ต้องชดใช้ค่าเสียหายไปไล่เบี้ยตั้งแต่ผู้บัญชาการสตสสพทยัง นิติกร คนที่ ทำเรื่องนะครับ ห้าสิบล้านท่านไปคำนวณซิว่าท่านจะหารกันคนละเท่าไหร่ นะครับ ก็เลยใช้ช่องทางในการฟ้องคดีแพ่งทีนี้พอคดีแพ่งครับอายุความก็จะรีประมาณเกือบสามปี ช่วงนี้ก็มีการ คืนเรื่องให้กับทางด้านของผู้บังคับการคอพเพื่อให้ทางด้านของคดีแพ่ง เป็นผู้รับผิดชอบสำนวน นะครับแล้วก็เสนอให้ทางด้านของการตั้งคณะทำงานมา แต่แว่วๆมานะครับแว่วๆมาว่า จะมีการแทงให้ผมทำเป็นเจ้าของสำนวน เอา ยินดีนะครับยินดี แต่ทีนี้ถ้าเป็นการฟ้องคดีแพ่งนะฮะ เมื่อหน่วยงานฟ้องคดีแพ่งหน่วยงานต้องจ้างทนายความนะครับ อ๋อโอเคอันนี้ข้ามช็อตโอเค ถ้าเราทำเรื่องไปขออัยการยังอยู่ได้นะภายในภายอยู่ในสิบปี อัยการบอกว่า ถ้า อย่างน้อยหกเดือนเนี่ยคุณต้องส่งเรื่องฟ้องคดีแล้วนะก่อนหมดอายุความเนี่ย แต่ทีนี้ ปัญหาก็คือสัญญาตัวนี้มันเป็นสัญญาทางปกครอง แล้วเราไปฟ้องทางแพ่ง แล้วเราขอความร่วมมือไป ที่อัยการ อัยการก็จะพิจารณาเนื้อหาในสัญญา พอเปิดสัญญาดูสิเอ้ยสัญญานี้เป็นสัญญาทางปกครองเนี่ย นะครับเมื่อเราให้เหตุผลบอกว่าเอามันไปทางปกครองไม่ได้ครับท่าน เพราะว่าถ้าไปปกครองปั๊บเนี่ย มันเกินห้าปีแล้ว มันฟ้องคดีไม่ได้ เราจะอ้างมาตราห้าสิบสองก็ไม่ได้ ห้าสิบสองตามพรบจัดตั้งศาลปกครอง ในกรณีที่มีการฟ้องคดีแล้วเนี่ยนะครับยื่นฟ้องคดีแล้วปรากฏว่า คดีนั้นขาดอายุความ หรือเลยระยะเวลาในการที่จะฟ้อง แต่ในกรณีที่ กฎหมายให้อำนาจกับทางด้านของตุลาการ สามารถ รับคดีนี้มาทำได้ นะครับสามารถพิจารณาที่จะรับคดีนี้มาว่าพิจารณาได้หนึ่ง สองอย่างคือเรื่องของประโยชน์สาธารณะ นะฮะเรื่องของประโยชน์สาธารณะ นะ ก็ว่ากันไปนะครับแล้วก็เรื่องของเอ่อคุ้มครองเอ่อ การบริการประชาชนนะฮะที่กระทบต่อประชาชนในวงกว้าง อันนี้ก็สามารถที่จะ ผู้พิพากษาสามารถใช้ดุลพินิจที่จะรับมาพิจารณา รับคดีได้ แต่เคสนี้สปทเองเนี่ย เกิดจากความบกพร่องของเจ้าหน้าที่นะฮะ คือกฎหมายมหาชนเนี่ยสัญญาทางปกครองเนี่ยเขาจะมีเอกสิทธิ์หน่วยงานรัฐจะมีเอกสิทธิ์เหนือภาคเอกชน สามารถที่จะยกเลิกเพิกถอนสัญญาเมื่อไหร่ก็ได้ นะครับ แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นเนี่ย การที่จะเพิกถอนยกเลิกสัญญาเนี่ย คุณก็จะต้องให้ความเป็นธรรมกับเขาด้วยไม่ใช่อยู่ดีๆฉันอยากจะยกเลิกใครที่ก็ยกเลิกไม่ได้ นะฮะ เขาจะต้องทำผิดจริงและมีการที่จะผ่อนปรนหรือผ่านกระบวนการอะไรนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นเอกสิทธิ์ในการจะยกเลิกสัญญาของหน่วยงานรัฐได้ในเรื่องของสัญญาทางปกครอง แต่ถ้าคุณยกเลิกเขาเนี่ยคุณต้องจ่ายค่าชดเชยค่าเยียวยาเขาด้วยถ้าเขาไม่ผิดนะคุณต้องจ่ายค่าชดเชยค่าเยียวยา นะฮะ ดังนั้นเมื่อสัญญานี้มันเป็นสัญญาเรื่องของการทำที่ทำการบริการสาธารณะพิมพ์ลายนิ้วมือตรวจประวัติบุคคล นะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องของการบริการสาธารณะเป็นสัญญาทางปกครอง ดังนั้นเมื่อหน่วยงานเองนี่ลดฐานะจากการเป็นมหาชนนะคือกับหน่วยงานทางปกครองสัญญาทาง ปกครองเนี่ยมาเป็นสัญญาทางธรรมดา มาสู้คดีแพ่ง นะครับเท่ากับเราลดตัวเองลงมานะครับเป็น pacta servanda สัญญาต้องเป็นตามสัญญานะ การต่อสู้เอกสิทธิ์ก็เท่าเทียมกัน พอเราประมวลเรื่องไปส่งให้กับทางด้านของขอความร่วมมือกับพนักงานอัยการในคดีปกครองเนี่ย อัยการก็จะตรวจสัญญาเช่นนี้กันนะพอตรวจปั๊บเอ้ยมันเป็นสัญญาทางปกครองนะ นะครับแล้วก็ส่งเรื่องคืนกลับมาให้หน่วยตรเนี่ยพิจารณาดำเนิน การนะครับฟ้องคดีปกครองแต่เมื่อมันฟ้องไม่ได้แล้วทำยังไงล่ะ มันก็ต้องไปฟ้องทางแพ่ง เมื่อฟ้องทางแพ่งนะครับ มันต้องจ้างทนายความเพราะว่าข้าราชการถึงแม้ว่าจะมีตั๋วทนายก็ตาม นะ ไม่สามารถที่จะว่าความได้ในศาลแพ่ง เข้าใจนะ ดังนั้นก็ต้องมีการประมวลเรื่องเพื่อขอจัดตั้งงบประมาณในการที่จะจ้างทนายความ มาต่อสู้คดีนี้ มาต่อสู้คดี ฟ้องเรียกค่าเสียหาย ห้าสิบล้านกรณีผิดสัญญา สร้าง อาคารพิสูจน์ พิสูจน์ พิสูจน์หลักฐาน นะครับที่ปทุมธานีและที่ภูเก็ต นะดังนั้น เรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆแหละครับเพราะว่าการการตั้งงบประมาณหรือการตั้งอะไรมาต่อสู้คดีเนี่ย มันก็ทำงานเป็นทีม นะ ดังนั้นถ้าจะให้ผมเป็นเจ้าของสำนวนนี้ผมไม่มีปัญหาผมผมเขียนได้อยู่แล้ว แต่ ผมก็ต้องประมวลเรื่องนะครับเพื่อให้สำนักงานตำรวจแห่งชาตินั้นจะตั้งงบประมาณในการจ้าง ทนายความ เข้ามาว่าความ คู่กับผม <laughs> โอเคไหมฮะ คือจริงผมเขียนได้อยู่แล้วผมร่างฟ้องร่างอะไรได้เพราะทำบ่อย แต่ว่าผมไม่มีอำนาจที่จะฟ้องคดีได้เพราะผมเป็นข้าราชการอยู่ ดังนั้นจำเป็นจะต้องมีทนายความเข้ามา ประกบคู่ จะใช้ใครอ่ะ ต้องใช้ใครดีอ่ะ ต้องดูผมต้องถามผมด้วยนะว่าทนายที่จะมาทำงานเนี่ย นะครับสามารถที่จะ มีความสามารถเพียงพอหรือไม่ นะเพราะอย่างน้อยคุณต้องมาปะทะกับผมเนี่ย นะฮะต้องเอาผมเป็นหลักนะ <laughs> ไม่ใช่ว่าตัวเองเก่งนะแต่ว่า เคสนี้ผมไปดูมาแล้ว มีช่องทางในการต่อสู้คดีอย่างไรเนี่ยก็ศึกษาให้มาแล้ว ครับอยู่ที่กระบวนการโปรเซสก่อนนะครับถ้าขออัยการและอัยการไม่รับ ไม่รับฟ้องให้อ้างเรื่องเป็นเรื่องของสัญญาทางปกครอง ไปฟ้องคดีปกครองเอาแต่เราไม่ฟ้องคดีปกครองเราจะไปฟ้องคดีแพ่ง ค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่ง ถ้าผู้บังคับบัญชาซึ่งตอนนี้ท่านที่ลงนามนะครับตั้งแต่ปี ปีไหนล่ะห้าหกปีเจ็ดแปดปีที่แล้วปัจจุบันก็ยังอยู่นะฮะ เป็นระดับทั้งผู้ช่วยด้วยเป็นที่ปรึกษาด้วย เป็นรองผบตรด้วย ก็จี้ มาที่คดีนี้เช่นเดียวกันบอกว่าเฮ้ย เอาให้รอดนะ <laughs> ไม่นั้นนี่ ห้าสิบล้านนี่นะโหไล่เบี้ยกันน่าดูนะครับ โอเค จากการสอบถามข้อมูลก็บอกว่า ปัญหาของระบบ การแต่งตั้งโยกย้ายเราที่เรา โยกย้ายนิติกรใครก็ได้ก็ให้จบนิติศาสตร์ก็ย้ายมาอยู่ตำแหน่งนี้ได้ นะบางทีไม่จบนิติศาสตร์เรียนกฎหมายสามตัว อาญา วิอาญาพยาน ก็แต่งตั้งมาเป็นนิติกร หรือแม้กระทั่งโรงเรียนร้อยที่ไม่ได้จบนิติศาสตร์ ก็มาแต่งตั้งเป็นนิติกร ถามว่า เขาจะทำสำนวนพวกนี้ได้ไหม สวัสดีครับท่าน ทันดี ท่านสันติชัยด้วยนะครับก็คุยกันด้วยนะครับผมคุยข้อกฎหมายให้ฟังด้วย นะฮะ ถามว่าเมื่อคุณแต่งตั้งใครก็ได้นะครับขอให้เป็นตำรวจสัญญาบัตรนะครับมาเป็นสารวัตรเนี่ยมาเป็นตำแหน่งนิติกรแต่เขาไม่ได้จบกฎหมายมาล่ะแล้วคุณไปเปิดช่องว่า สามารถย้ายมาเป็นนิติกรได้ ปัญหาที่ตามมาคือความเชี่ยวชาญเขามีไหมไม่ไม่ใช่ว่าจบนิติศาสตร์มาแล้วจะว่าความ จะมาทำเป็นนิติกรได้นะ ถ้าคุณไม่เคยผ่านมาเลยนะมันลำบากและหน่วยงานเสียหาย ห้าสิบล้านนะครับที่เรา ที่เกิดความเสียหายจากนิติกร นะครับไม่สามารถที่จะฟ้องคดีทันภายในห้าปีได้เพราะว่าเอาเรื่องไปหมกไว้ จนคดีปีที่เจ็ดนะก็ถึงมาขอความร่วมมือให้กับทางด้านผมเนี่ยกลุ่มงานคดีปกครองเนี่ยฟ้องคดี สัญญาทางปกครองต่อศาลมันฟ้องไม่ได้มันเกินแล้วมันเกินห้าปีอายุความมันห้าปีแต่คุณส่งมาปีที่เจ็ด มันก็ฟ้องไม่ได้มันก็เข้าตัว ทีนี้ก็ต้องแก้ปัญหาไปฟ้องทางคดีแพ่ง นะไปศาลแพ่งเอา ศาลแพ่งเองก็ต้องไปต่อสู้เรื่องของข้อเอาคำพิพากษาฎีกาเราลดจาก นะหน่วยงานรัฐมาเป็นเอกชนนะนะครับมาฟ้องเท่ากันสิทธิ์เท่ากัน นะครับมาฟ้องกันและจำเป็นนะครับที่จะต้องมีการนะครับทำ process ก่อนผมรอว่าถ้าอัยการไม่รับเรื่อง ส่งเรื่องขึ้นมาที่สำนักงานแห่งชาติ แล้วสำนักสำนักงานแห่งชาติเนี่ยมอบหมายให้ผมเนี่ยเป็นเจ้าของสำนวนผมก็ต้องประมวลเรื่องให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติตั้งงบประมาณหนึ่งก้อนเพื่อจ้างทนายความฟ้องคดี ในศาลแพ่ง โดยทนายความก็ต้องทำงานร่วมกับผม นะต้องติดตามดูสนุกสนานมากเพราะเหลือเวลาอีกสองปีที่จะต้องส่งเรื่องฟ้องศาลให้ได้ในศาลแพ่ง นะครับสวัสดีท่านวิทยานะครับวันนี้ผมเทคโฮมที่บ้านนั่งทำงานที่บ้านแต่ผมโม้ไปสองกับสองชั่วโมงแล้วยังไม่เปิด <laughs> ยังไม่ทำสักแผ่นเลยนะเดี๋ยวไปทำช่วงหลังช่วงบ่ายวันนี้คุยกฎหมายให้ฟังคุยเรื่อยๆนะให้กับนิติกรที่ฟังอยู่แล้วก็ท่านที่ติดตามกฎหมายอยู่ อ่าเลยเปิดตัวบอกว่าถ้าที่จะทำงานกับ ฟ้องคดีห้าสิบล้าน กับบริษัทต่อ บริษัทตะวันสตะวันเนี่ยครับเดี๋ยวก็ผมจะพิจารณาดูเพราะว่า ตรน่าจะมอบหมายผมจะเป็นเจ้าของเรื่อง ในการฟ้องคดีนี้เพราะ ผู้ใหญ่ก็โทรมาหาท่านด็อกเตอร์ฝากด้วยนะ ห้าสิบล้านนะ อย่าให้ผมต้อง หารร่วมมากนะจัดสรรปันส่วนนะครับตามอัตราส่วนไปนะครับ ทีนี้มันมีปัญหาเรื่องของการแบ่ง ไล่เบี้ยเนี่ย นะครับละเมิดเนี่ย ผู้บังคับการ ต้องโดนด้วยไหม ผมตั้งหมดทุกคนเลยครับ การกำกับดูแลก็มีส่วนหารส่วนเฉลี่ยเช่นเดียวกัน ระเบียบว่าด้วยเรื่องของ อัตราส่วนความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่รัฐ ตั้งแต่ผู้บัญชาการ ผู้การ ผู้กำกับ นิติกร ข้อระดับสารวัตรเนี่ย ใครที่เกี่ยวข้องนะ ไล่ระนาวขึ้นไปเลยโดนทุกคน นะครับถือว่า เมื่อมีกฎหมายให้กำกับดูแลแล้วคุณก็ต้องร่วมรับผิดชอบด้วย จะโบยไปให้กับนิติกรคนเดียวรับผิดชอบห้าสิบล้านน่ะ มันจะไหวไหมล่ะทำงานทั้งปีเนี่ยจะใช้ไม่พอ ก็ต้องประมวลกันนะครับเป็นขั้นตอนยันถึงผู้บัญชาการเลยไล่เบี้ยกันไปห้าสิบล้านอัตราส่วนมานะครับแต่ถ้าเรื่องนี้ เราผลักเรื่องเข้าไปอยู่ในชั้นศาลได้นะครับศาลรับฟ้องปั๊บ รอดตัวแต่จะได้เงินเท่าไหร่ นั้นก็อยู่ที่กระบวนการต่อสู้ นะครับค่าเสียหายที่เรา อ้างไปนั้นสมเหตุสมผลหรือไม่ โอเคนะครับก็ ว่ากันไปเรื่องของคดีขาดอายุความกับความชำนาญของนิติกรที่ระบบการแต่งตั้งเนี่ยนะครับเอาใครมาก็ได้คิดจะเอาใครมาเป็นนิติกรก็ได้ไม่จบนิติศาสตร์ นะครับเป็นสารวัตร จบกฎหมายสามตัวอาญาวิทยาพยานแล้วมานั่งทำคดีแพ่งคดีปกครองแบบนี้ถามว่า เขาจะมีความเชี่ยวชาญไหมปล่อยให้เขาไปตายดับหน้า <laughs> วิ่งชนปังตออยู่เนี่ย มันก็ถือว่ามัน มันตั้งแต่ระบบตั้งแต่โครงสร้างเลยนะ ถ้าไล่เบี้ยกันตั้งแต่โครงสร้างเลยโอเค นะครับก็ถือว่าคุยเยอะแล้ว พักเที่ยงก่อน พอพักเที่ยงเสร็จแล้ว ทำงานต่อ สวัสดีท่านกฤษณพลเนี่ยคนนี้ก็ไม่ใช่ย่อยนะกฤษณพลเนี่ย บ่อเลี้ยงปลาใช่ไหมเนี่ยเนี่ยเพิ่งปรึกษาปัญหามา เนี่ยคนรูปหล่อเจ้าชู้อย่างนี้แหละนะระวังให้ดีเถอะ <laughs> เดี๋ยวจะโดนตัดตอน อ่ะโอเคนะครับลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวพักทานข้าวช่วงกลางวัน ช่วงบ่ายต้องทำงานแล้วช่วงบ่ายนี้จะมีสมาธิแล้วจะไม่ไลฟ์สดแล้วนะครับ สวัสดีนะครับสวัสดีครับ